ทักทายสบายดีจ้า
กินมาม่าอยู่
ทักทายสบายดี
กินมาม่าสบายดีนะแม่ลูก สบายดีป่าลุงนะแม่
งาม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 
งาม เห็ดแนวนี้แม่สิสอนนี่ พระชินบขึ้นทางหลัง
เออโอ้ย
สบายดี นี่นี่แม่สบายดี
เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเอากินซะ
ใครว่าสิเป็นหนบทางหลัง
กินซะ เอานางงามงาม นางงามงามอย่าเห็ดห้ำย่อน <laughs> รถไฟสีแดงนี่
ป้าเมาขี่มารถไฟ
รถไฟสะ
รถแม่
รถไฟสิเอ้ยขี่มา
รถแม่ได้น่ะ
บ่แม่นรถเอ้ยบูมติ ฮะ
แม่
บ่รถไฟผ้านะรถไฟสีแดงนะ
รถไฟผ่านะรถหน้าอยู่ในข้างๆเขาจะเอามาผากไว้
เออ
เขาจะไปส่งมัน
เอาเอิ้นป้าลุงกินมาม่าลูก กินมาม่าเด้อ
กินมาม่าเด้อ
เนี่ย กินมาม่าน้ำบอสเด้อ
มาม่าหวีอะ
ผักกระแยงคือขี้ลายแท้นางคือเอาเหลืองแท้
แต่ว่า
โอ้ย
มาแล้ว
เขาก็เลือก
มันบ่ค่อยมีเลย
โอ้ยเขาก็เลือกเอาตัวเขียวๆ
บ่ค่อยมี
เอ้ยคือสิเอาอยู่หน้าวานบัดบ่ได้เอาซะ
มีก็ได้ละเอาโลด มันมีแนวได้ละเอาโลดของ ผักขะแยงบ่ทันเป็นดอก3 ปีนี้
บ่เอาตอนเป็นดอกก็ มาให้มาหน้า
อาบ้าคือบอลหน้ามา
ตากเขาบ่ทันเลย มึงดูผูกเขาปกไว้กระถึก
มาให้มาหน้าสะแพงเป็นจั่งใดผลงาน
ฝนตก ฝนตกห้ำ
เอาหลุดเกี่ยว แต่ว่า มันยากตอนตาก
ตากก็สบายอยู่คันฝนบ่ตกนะ
ฝนตก เช้าหลังก็ยังบ่แล้วยัง40 สอบบ่
โอ้ของเธอ200สอบนั่นดิ
200 ปลาย
ตากได้มื้อละ30-40นี่ก็ถือว่าโอเคเลยเมื่อวานนี้ได้40กว่า
ยังเหลือ40บ่คือเพิ่นว่า
ของพอเลิศก็เหลือ40เราแห่งตากก่อนเฮามื้อหนึ่ง เราได้80กว่าบ่
เฮ็ด
ป้าป้ากำลังออกมาหลัง
เพิ่นบ่ได้ไปซื้อน้ำแข็งป่ะซะ ได้ยินว่าไปซื้อน้ำแข็งให้ลูก
มันจะเอาก่อนแบตไปสาก
ติดบ่ได้รถนะ แม่บุญอยู่นะจอดไว้เฮิงเลย
เอาแม่บุญโยไปสากแล้วบัดนี้ อย่าอยู่เฮิงเด้อ เอาไปก่อนรถเพิ่นน่ะ ไปดึงกระสอบขาวซอยเพิ่นก็อีลอย ระวังดากออก มันหนัก
ว่านี่นะเฮา
เดี๋
เนาะหายเขาแล้วแล้วก็กระแทกนั่นนี่เด้
ยวหายจักหายยังคือมาเห็ดหนักแต่ว่า
มันบ่แม่นฮะขนาดนั้นเรายังว่าเฮาหายรวม เฮาหายรวมเราอะ
ดึงกับอีลอยสองคนกับน้องบูม
โอ้ยเขานักนัก
<laughs> เพิ่นแซวป้าร้องดากออกบ่มีดากมีเด้อกับไผดอกวะ
ฮะ ถ้าว่ามันบ่แหงว่ามันคือหนัก
<laughs> นักหนักไม่อยู่
ไอ้บอยว่าแหงมันก็นักเขาอันนี้มันว่า จะเจ็บมดลูกเมื่อวานนี่นะจะเจ็บท้องน้อย
เบิ่งมาเบิ่งอากาศ
ท้องหายแล้วก็
เออ
หายแล้วก็ดึงขึ้นมาเรื่อย ป้าโทคันจ้อง เอาพวกข่าวไว้บ่คือเห็นหรือเง่งกันนั่นล่ะ สอบก็น่าเลยเปียก ข่าวเสียไปไว้ชี้พร้อมเจ้านั่นน่ะเอ้ย
นี่ไปตากเขา เป็นหมัดกู้ขึ้นมาก็บ่ทันเบิดอยู่ลาน เอากองโลดมันบ่โมกดอกมันบ่ถือพ้นน่ะ กองให้ล่มทางหมากมันแพง
แล้วให้หนึ่งอยู่ที่ป่า
เพราะ โอ้ย
งวดก่อนพุ่นเนาะ
แต่งวดก่อนพวก ว่านี่กินแกงหน่อไม้กับปลาดำอยู่หน้า ปลาดำหาหน่อไม้
กล้องไอ้แหยะอยู่เนี่ยนะ
ป้าก้อนหน่อไม้ขึ้นแล้ว เนี่ยปกนี่ได้น่ะคือเปิด
อันแรก ลมมาเห็ด เปียกอุ้ย
ปกเห็ดแบบมัน <coughs> เห็ดแบบ ให้มันไหลเลยไหลเลยลงข้างบนนั่ง เห็ดเอาจุ่มขึงกลางนั่น
เปียกอีกแล้ว บอยก็อยากให้ผ่าตังซื้อใหญ่ๆให้นะ ซื้อมายังไอ้แหยะ
มันลำบากตอนตากขั้นเขาหน้าร้ายบุเป็นตะดูดดอกเพื่อที่ตากแล้วเบิด มันฝนลงฤดูอ่ะสั่น
พายุ
พายุลงฤดู นี่ตากอยู่ในตารางเฮือนนะได้ตารางเที่ยงนะดีกว่า กับสางนี่
บ่ปีหน้าคันดูดอะสิให้เขาดูดเขาซัง แล้วเขาก็
เออ สะ
ทยอย
ค่า แมนเอาไว้ค่าสางนี่
เอาออกมาตาก อันนี้บัตรให้เขาดูดมาเทนี่เลยลืม
เท่นี่ ตายห่าอุ้ยที่เป็นอีแพง
ลืม
อีซับพอคือมาปึกแป้นปีอีกแท้นะ สางเก็บเข่ามีไปให้เขาเทอยู่เนาะ
บ่ผัวบ่ท่านเคลียร์ให้
โอ้ย จะเป็นสะ
ว่าบ่ได้ปึกแต่ข่อยและสองสามคนกับปึกคือกัน
อีสร้างเพราะว่าไปกองเขาอยู่กลางเดิน
ท้องสิตากเลยเด้
เฮ้ยเขาต้องกองอยู่สางพี่ จังทยอยเอาออกตากมันจะบบถือพ้น นางสมมติว่าพ้นแห้งเขาก็อ้อมขางมันบ่ให้อายมันเข่าแล้วก็แล้ว มีแนวมุงเด้ ป้าปามาแล้วโอ้ย เอออีหล่าไปโรงเรียนเนาะ <coughs> มีปลาอยู่บนในหนอง
จ้ะ
มันบ่อนอยู่บ่
มันบ่อยู่ ตัวอยากลาย
เห็ดหัวอ้อมยังเกาะน่ะ
สิปลูกอีหยังเฮ้ย
ปลูกอีหยังในคันหนอง
ปลูกเครื่องปลูกปีหน้าพุ่นแหละเห็ดบ่ทันเลย สิปลูกต้น ส้มมะพร้าวปลูก
บ่ทันปลูกยังบ่
โอ้ ปลูกต้นมะพร้าว
<coughs> อืม <coughs> อืม <coughs> คือไวแท้วะ คือไวแท้
ขับรถเกียร์สาม
จะไปซื้อน้ำแข็ง
แรงกับแบตไปสาก
เอื้อยว่าตากเขามัน ให้เขาเทเขาบ่มาเทใส่กลางเดิน ช้างเขาบักใหญ่บัดบ่เท ผิดแผนเลยเนี่ยนี่เนาะ
ปีหน้าจะเอาไหม
เห็ดช้างบักใหญ่บักเตแบบบ่เอาเขาใส่
มากระทงเลย
เสาหลังเพิ่นว่า
เอาขนมมาให้บอส
ใส่ลูก เอ้ย
เอาบ้า
กินที่เบิดถ้วยเลย เอาคือเห็นอ่ะนะ
พอ
ขนม เมื่อเธอได้ห่อ
พอเด้อ
โทรเขาไปบอกอีหลาเอาซื้อขนมมาให้แน่
เห็นนั่นได้เห็นนั่นได้
บ่มี thank you ได้ขนมแก
Thank you.
งามงาม
thank you ไผ
เนี่ย นั่นแหละเก่งเก่งเก่งลูกเก่ง
แนวอยากกิน
เฮ้ย จะอยากมาม่าเฮ้ย เอาหม้อหนึ่งล่างจวกจวกไปสูบน้ำเองอีก หิวลงตุ้งลงตุ้งมากก่อนเลยอยากหัวอยากแห้งบ่
เอาไปต้มเอง
คอยละดังไพ่ให้เพิ่นบัดนี้
ล่างหมดหนึ่งเอาไปต้มน้ำ
ขนาดหม้อหนึ่ง เธอล่างเธอสูบน้ำเอง
อันนี้ลูกอันนี้
เออ
โอ้ยต้มใส่นี่บ่ลูก
เออ
โอ้
คอยต้มกาแฟต้มน้ำกาแฟ
บังห้ามเก่งนะลูกเนาะ
ล่างเพิ่นเอาไปล่างจวกแล้วเพิ่นก็สูบน้ำ สูบน้ำเองอีก
สูบน้ำเองอีก ห้ามคือเก่งแท้ว่า
หิว
ตำหมักหุ่งอยู่หน้าน่ะแซ่บแซ่บอยู่หน้าใต้นะ เอาปลาแดกผสมกันถ้ามาแซ่บแต่ตำมือได้แซ่บมือนั้น
ยอมยอม
ยอมยอมเอ้ย เมื่ออยู่เฮือนน้ำเอื้อยบูมนะลูก
แซ่บ
เพลงนาร้องร้อง
ฮะ
เพลงนาร้องร้อง
เพลง
เพลงหยัง
เพลงอะไรวะ
เพลงหยัง
ยอมยอม
ป้าตุ่มคิด โอ้ยจนเบิด เบิ้ง
เมื่อยเด้หน้าให้เดียวมันยังถิ่มไว้อยู่กลาง
เอาเอื้อม <laughs> คันเอื้อมแล้วเขางัดเอาแต่ผ้าขาวได้
นะเฮ้ย
มัดมากแล้วสองสอบ
หาม
บ่มันเปียกแห้งเลยจะไปมัด
เอื้อมละงัดออกแต่ผ้าขาวได้
มืออื่นพุ่น ให้มันเปียกอยู่หั่นแหละ
เด็กเขาเจ้าปั่นข้าวสนั่น ข้าวยังสานี่ข้าวกลางบ่จังยังบ่ทันสุก ข้าวกลางได้นี่เนาะ
มื้ออื่นจัง ถ้ามันเปียกแล้วนะเตะเตะผู้ถ้าได้มือจะไปเอามันโหลด มันแดดจังไปบี้
คลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนพี่น้อง ติดตามชมคลิปหน้าขอบอกขอบใจ FC ทุกท่านทุกคนที่ติดตาม
กินบ่
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข บ๊ายบาย